นี่ครับ ทริคในการที่ผมจะบอกทริคการสุ่มตัวครับ นี่ครับ ตอนแรกเลื่อนดูก่อน เลื่อนดูก่อน ล็อกบายไหมครับ แล้วก่อนแรกเราอย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกดสุ่มเนี่ยครับ อย่าเพิ่งกดเนี่ย อย่าเพิ่งกดเนี่ย ให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดเลื่อนดู เลื่อนมาให้ถึงตัวนี้นะครับ ใช้ได้ทุกแพ็คครับ แล้วก็กดออก แล้วก็นี่ กดหนึ่ง สอง กดออก กดออก อ่ะ กดไปเลย กดออกไม่ทัน โอ้ โอ้โห เกลือ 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 <coughs> มาดูนี่บ้างครับ แพ็คสุ่มนะ แพ็คไหนดีนะ เอาคลิปนี้ก่อน วันไหนก็ไม่เอา ก็ดีอยู่นะ แต่ไม่น่าจะสุ่มได้ แพ็คจูด เบลลิงแฮมก็ดีนะ งั้นโอกาสได้จูด เบลลิงแฮมเนาะ แต่ได้ก็ดี นะครับ ทำสี่แพ็คนี้ แล้วก็กดออก แล้วก็กดแพ็คนี้เลย โอ้โห เข็มปี เฮ้ย แพ็คนั้นก็ดีแล้ว ไปแล้ว